ในช่วงนี้นะครับ เธอเป็นนักร้อง นักแสดง
อืม
ที่ beautiful ตั้งแต่เข้าวงการเลยครับ
ครับ
จนปัจจุบันนี้นะครับ เธอยัง beautiful อยู่เลยครับ และยิ่งทุกวันนี้นะฮะ แถมยัง beautiful ขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆทุกวันอีกด้วยครับ
โอ้โห
ใช่ครับ แล้วที่แท่งพูดคำว่า beautiful เนี่ยนะครับก็มาจากอัลบั้มชุดใหม่ล่าสุดของเธอนะครับ Get Up Beautiful นะครับ ซึ่งผู้หญิงคนนี้นะครับมักจะมาพร้อมกับความสดใส ความร่าเริงอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าเธอจะต้องเผชิญกับอุปสรรคหรือว่ามรสุมชีวิตสักเท่าไหร่นะครับ เธอก็ยังยิ้มสู้แล้วก็ใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุข
ครับ แล้ววันนี้นะครับพวกเราสามหนุ่มสามมุมนะครับจะไปพูดคุยกับเธอนะครับในมุมมองการใช้ชีวิตแบบ beautiful ของเธอนะครับ และผมเชื่อว่าถ้าใครได้ฟังนะครับ จะเปลี่ยนมุมมองการใช้ชีวิตของตัวเองไปเลยก็ได้ครับ
ครับผมและก่อนจะไปพูดคุยกับเธอนะครับ เรามาฟังเพลงเพราะๆนะครับจากอัลบั้มชุดล่าสุด Get Up Beautiful นะครับกับเพลงที่มีชื่อว่าดอกไม้ในโคลนของเธอ พบกับคุณนัท มีเรียเบเนเดตตี้ครับ
เคยเป็นคนอ่อนไหว ทำอะไรก็เหงา ฝากชีวิตกับใครเขา เอาใจเราให้เขาทั้งใจ ใจพะวงอยู่แต่เขา ตัวเราเองสุขทุกข์ไม่เคยสนใจ เป็นห่วงเป็นใย กับใครๆที่ไม่รักกัน วันเวลา ผ่านพ้นถึงรู้ถึงเข้าใจ ว่าทำอะไรลงไปเสียดายเวลา และการก็เพลอไม่รักตัวเองอยู่นานน่าเสียใจ ทิ้งตัวระแวงให้เหงาเพราะเมารักอยู่อย่างนั้นเจ็บใจที่เพลอไปรักใครใครอยู่นานจะหลงจะลืมมองผ่านว่ายังเหลือตัวเอง ที่ฉันนั้นควรต้องรักมากกว่าใคร ก็เพลอไม่รักตัวเองอยู่นานน่าเสียใจ ทิ้ง วระแวงให้เหงาเพราะเมารักอยู่อย่างนั้นเจ็บใจที่เพลอไปรักใครใครอยู่นานจะหลงจะลืมมองผ่านว่ายังเหลือตัวเอง ที่ฉันนั้นควรต้องรักมากกว่าใคร
ขอต้อนรับอีกครั้งหนึ่งนะครับคุณนัท มีเรีย เบเนเดตตี้ครับสวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
มากับเพลงอันไพเราะจากอัลบั้มชุดใหม่
ค่ะ Get Out Beautiful
ชุด Get Up Beautiful นะครับชื่อว่าเพลงดอกไม้ในโคลนของเธอ
ค่ะ ในโคลนของเธอ นี่
มันหมายความว่าไงครับโคลนของเธอเนี่ย
ก็เหมือนกับจริง ๆ แล้วเนี่ยเพลงนี้ความหมายคือแบบว่าเราเนี่ยไม่เห็นค่าของตัวเองมัวแต่ไปรักเขาแบบพร่ำเพ้อถึงเขาทั้งที่แบบเลิกกันไปแล้วหรืออะไรก็ตามเนี่ยเหมือนทำใจไม่ได้ไง
อ่าฮะ
แล้วสุดท้ายเนี่ยเราก็เหมือนกับดอกไม้ในโคลนของเขาที่มันแบบไม่ได้มีค่าอะไรสำหรับเขาอะ
ดนตรีดนตรีในอัลบั้มนี้ก็
ดนตรีก็เปลี่ยน
ค่ะ
สดใสร่าเริงคือ
มีหลายแนวมีหลายแบบ
คือคือเท่าที่ฟังดูสามารถแบบคนฟังนี่สามารถขยับตามได้
โยกได้ คืออัลบั้มชุดนี้นะคะจะมีแบบ house มี soul
ครับ
ครับ
อืม
มีแจ๊ส
อืม
ครับ
คือเป็นเป็นป๊อปนะคะ
อืม
แต่ว่ามีกลิ่นอายแจ๊สแล้วก็มีแบบฮิปฮอปนิดหน่อย
ครับ
มีพี่เจมา
อืม
featuring ด้วย
โอ้
อ๋อ
อ่าในเพลง
เห็นแล้วผมเห็นแล้ว
ก็สิบก็สิบ
Gossip
ผมเห็นแล้ว
ก็สิบ
Gossip
ก็สิบ
เพลงก็สิบ
Gossip ค่ะ
ครับ
ครับ
แล้วก็แล้วก็มีเนี่ยค่ะ เป็นแบบเป็นป๊อป อาร์ แอนด์ บี ก็มี
อืมพูดไป
ค่ะ แล้วก็มีมีหลายแนวหลาย
พูด
พูดไป
แบบ
ไปไม่เห็นภาพ
ก็ไม่เห็นภาพ
อ่ะทำไมคะ อีกแล้วเหรอคะ
มีจึกกะตักจึกกะตักให้ดูหน่อยไหมฮะ
ตึกกระตักตึกกระตัก
มีมีค่ะจริงๆอัลบั้มชุดนี้มีเพลง Get Up Beautiful
อ๋อชื่อในชื่อเดียวกับอัลบั้ม
ก็คือจะเป็นเพลงที่แบบว่าพูดถึงมุมมองความรักว่ามันก็มีทั้งด้านดีและร้ายบวกและลบ แต่ว่าถ้าเกิดหัวใจเรายังมันเต้นอยู่แหมเราก็รักก็คือชีวิตจิตใจ
อ่าฮะ
อะไรอย่างงี้ไม่ได้มีอะไรอะไรอย่างงี้
นี่เขาจะโชว์เพลงนี้อยู่
มีท่าเต้นอะไรท่าเต้นอะไร
เนาะ Beautiful
Get Up Beautiful
เอออ่ะไหน
อ่าไหนลองดูดิ
เพลงเดียวชื่อเดียวในอัลบั้ม
ไหนลอง
ให้เต้นคนเดียวมอสเต้นด้วยมาเป็นเพื่อนหน่อยดิ
มีการขยับ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่าเชิญเชิญด้านหน้าเชิญด้านหน้า
นิดเดียวเดี๋ยวใช้สอนให้มีท่าเต้นมีท่าเต้น
เพราะว่าเราไม่ค่อยได้เห็นคุณนัท
มีเพลงป่ะมีเพลงหรือเปล่า
มีเรียนะครับ
เอาแผ่นแผ่นนี้เลยแผ่นนี้
กับเพลงแนวแบบ dance dance เท่าไหร่
มีเพลงหรือ เปล่ามีเพลงหรือเปล่า
โอ้กลับ
อ่ามีเพลง
นะครับ
มาแล้วกลับมาเต้นนิดหน่อย
กลับมาแล้วนะฮะ
นี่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 
อ่าเพลงมาเดี๋ยวเต้นตาม
เอาเพลงมาอ่ะ
ไม่เพลงมาตาม
เอามาดิ
หัวใจ ที่ร่างกายมันยังเป็น รักก็คือชีวิตจิตใจ ที่หัวใจ มันยังเต้นต่อจะดีร้ายหัวใจก็ยังจะขอมองว่ารักที่งดงาม
เต้นแรงมากเต้นแรงมาก
อีกแนวหนึ่งอันนี้ลาตินเลย
แล้วเอาแล้วเอาท่าเมื่อกี้ไปใส่นะนัท
นี่ดิ
ทะลุ
เชื่อว่าอัลบั้มนี้ล้านตลับแน่นอน
ร้าน ร้านแผ่น
นี่ก็เป็นเพลงหนึ่งที่ที่ที่มีจังหวะที่แบบได้เต้นกันนิดนึงเรียกเหงื่อเรียกเหงื่อ
ประมาณประมาณนี้ประมาณนี้นิดหน่อย ใช่เป็นแบบ house เป็นแบบมีกลิ่นอายดิสโก้เจ็ดสิบหน่อย
ครับ
ครับผมโหนี่เหมาะสมนะฮะคำว่า
ค่ะ
beautiful นะฮะคราวนี้
ครับ
ผมขออนุญาตนิดนึงนะถามถึงเรื่องหลายๆเรื่อง
ค่ะเยอะมาก
เราเริ่มจากไหนดี
เรื่องอะไรก่อนดีคะ
จากงาน
งาน
งานดีกว่าอ่าสำหรับคุณนัทแล้วงานไหนที่
อืม
beautiful ที่สุด
เอ่อถ้าเอาเร็วๆนี้ละกันที่ผ่านมาเมื่อเร็วๆนี้ก็คือฟ้าจรดทราย
ฮะ
Oh yeah
ถือว่าเป็นงาน
ที่เล่นกับน้องผมเนี่ยนะ
ใช
สวยงามมากครับสวยงามมาก
่ ถูกเพราะว่า
สวยงาม
อันนี้เป็นแบบว่างานที่ถือว่าเป็น masterpiece ของนัทเลยคือแบบว่า
อืม
มันเป็นทั้งทั้งศาสตร์ของการแสดงแล้วก็ศาสตร์
อืม
ครับ
ของการร้องเพลงมันได้มันได้ใช้ความสามารถทั้งสองแบบแล้วก็แล้วก็เป็นการเปิดตัวครั้งแรกของของโรงละครรัชดาลัย
อืม ครับ อ๋อฮะ
มันเหมือนกับเป็นแบบทุกอย่างเป็นเป็นอะไรที่มันทั้งความทรงจำทั้งได้วิชาความรู้แล้วก็เป็นงานที่ beautiful คือแบบว่าทำให้เราแสดงออกถึงความสามารถหลากหลายแล้วก็เป็นตัวมิเชลที่ที่หลายๆคนที่แบบโชคดีที่มีโอกาสได้ทำงานเนี้ยค่ะ
ครับ อื
อืมและแน่นอนนะครับนอกจากงานที่
ม
beautiful แล้วอันนี้มาถึงคนรอบข้างนะคือคนสนิทที่นอกเหนือจากคนในครอบครัวนะฮะมีใครที่คิดว่าตัวแบบคนเนี้ย
อืม
beautiful ที่สุดสำหรับเราละ
สวยงามสำหรับเรา
อืม
เอ่อถ้าเป็นคนในวงการบันเทิงนะคะเพื่อนที่สนิทแล้วก็รักที่สุดคือคุณแอน
ครับ
ทองประสม
คุณแอนทอง
ใช
อ๋อ
ประสม
่คือเรารู้จักกันมานานตั้งแต่เด็กๆอะคือเข้ากันวงการมาไล่ๆกันแต่นัทมีเข้าก่อนเขาประมาณสัก
ครับ
สามสี่ ปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
อืม
ก็เจอเขาแล้วก็แบบผูกพันกันมาเพราะว่าตอนเด็กๆคือจะเหมือนผู้ชายอะแอนอะเขาก็จะเหมือนผู้ชายเราก็
ครับ
ฮะ
จะแบบไม่ได้ผู้หญิงจ๋าก็เลยทำให้เราแบบว่าคบกันมันไม่มีแบบจุกจิกจุกจิกแบบเรื่องผู้หญิงก็จะมีแบบคุยกันปรึกษากัน
ฮะ
คุยกันแมนแมนแมน
ในหลายๆเรื่อง อ่าแม่แล้วก็ไม่ได้มีแบบ
ครับ
เออแบบมีอะไรก็บอกกันนะไม่กักกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะแบบเอออันนี้ไปใช้สิอันนี้ดีนะ
ครับ
อืม
เออคุณแอนเป็นอย่างนี้หรือเราปรึกษาเรื่องละครเนี่ยเราไม่ได้แบบเล่นละครเก่งใช่ไหมเขาก็เราก็จะปรึกษาว่าคุณแอนทำไงดีเรื่องนี้
ฮะ อ๋อฮะ
ยังไงร้องไห้ทำไงอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อะไรอย่างเงี้ยหรือเขาจะต้องร้องเพลงเวลาเขาแบบเหมือนกับเขาไม่มั่นใจอย่างเงี้ยเขาก็เอ้ยคุณนัทร้องเพลงทำไงดีอะคุณแอนร้องไม่ถึงแบบนี้
ครับ อืม
อ๋อ
ถือว่ายังไงเราก็จะปรึกษากันในทุกเรื่องตอนนี้ถึงแม้จะไม่ได้ทำงานร่วมกันแต่ก็เราก็ยังติดต่อแบบ
ครับ
อืม
คุยกันคือไม่ต้องแบบคุยกันทุกวันมานั่งแบบยังติดต่อกันอยู่
จริงเหรอ เพราะว่าข่าวตอนนี้บอกว่าคุณนัทกับคุณแอนเนี่ยเกาเหลากันอยู่
ทำไมคะ เหรออร่อยนะเกาเหลา
อืม
<laughs> ไม่ใช่ดิ
ไม่กินเส้น
ไม่
คือไม่กิน
อ๋อ
กินเส้น
เส้น
ไม่กินเส้น
กันคือไม่ถูกกันเพราะว่า
อ๋อไม่ถูกกัน
อ่า
ไม่เจอไม่คุยไม่เห็นกันเลยหายไป
ครับ
โอ้ไม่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 มีช่วงที่หายแต่ไม่ได้แบบหายกันไปเลยแบบโกรธกันไม่ใช่นะเป็นช่วงของงานที่ทำให้เราห่างกันคือบางทีเนี่ยมันอาจจะมีอะไรที่แบบว่าเราแบบไม่เข้าใจกันบ้างนิดหน่อยแต่เราก็คุยกันได้แล้วก็เหมือนกับว่าเป็นเพื่อนคนเดียวที่ที่เราคุยกันแล้วมีอะไรเราปรึกษากันแล้วเขา
เลยจากนั้น อ๋อเหรอฮะ
อืม
ก็เป็นคนที่จริงใจคือคุย
ครับ
ครับ
อะไรเราก็ มันเหมือนกับเป็นเพื่อนที่ผูกพันกันมานานนะคะแล้วก็คิดว่าก็จะคบกันอย่างเงี้ยไปตลอดไปจนแก่เฒ่าอะค่ะ
เมื่อกี้คุณนัทนะฮะก็พูดถึงคุณแอนเรียบร้อยแล้วนะครับนะฮะวันนี้นะครับคุณแอนเนี่ยจะมาพูดถึงคุณนัทด้วยไปฟังคุณแอนเลยครับเชิญครับ
คือบังเอิญอาจจะเป็นเพราะว่าช่วงนี้มันมีเทรนด์ข่าวเกาเหลากำลังเยอะหรือเปล่า เราก็เลยถูกดึงเข้าไปอยู่ในในกลุ่มนั้นด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ จริงๆมันไม่ได้มีอะไรเลย แอนกับนัทก็แค่ เป็นคู่เพื่อนที่อยู่กันแบบเรียบง่ายไม่หวือหวาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแอนกับเขาก็ไม่ต้องคุยอะไรกันมากจะสามเดือนแล้วค่อยโทรหากันทีเรายังต่อกันติดเสมออะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าคบกันมาตั้งแต่เด็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็ขอบอกเลยว่าข่าวเกาเหลาคือไม่จริงไม่รู้มาจากไหนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแอนก็เชื่อว่ากำลังใจที่แอนให้เขามันเป็นอะไรที่อาจจะไม่ได้แสดงออกทางภาษากายแต่ว่าลึกๆเราก็ห่วงใยกันมันก็เพื่อนมันก็มีอยู่แค่นี้แล้วด้วยเราโตกันขนาดนี้จะเอาเวลาไปสร้างเพื่อนใหม่ๆมันสายกันไปแล้วอะเพราะฉะนั้นที่มีอยู่เราก็รักษากันให้ดีๆดีกว่าอะไรเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงว่าเรากับเขามันจะเดินคนละเส้นทางหรืออะไรเงี้ยไม่ต้องคิดตรงนั้นเลยเพราะว่าไม่มีอะไรที่จะทำให้พวกเพื่อนๆแอนแบบแยกจากกันไปหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะแอนรู้ว่านัทรู้อะไรเงี้ยก็ให้กำลังใจแล้วกันค่ะ
อืม
อืมเอาละครับก็ต้องขอขอบคุณคุณแอน ทองประสมด้วยนะครับ
โอ้นี่ห่วงมากนะเนี่ย
อ่า
เอ่อคุณแอนก็พูดมาเยอะแล้วตอนนี้คุณนัทพูดถึงเขามั่งผมว่าเขานั่งดูอยู่
ก็อยากจะบอกขอบคุณคุณแอนค่ะคือคุณแอนเป็นคนที่เข้าใจนัทหลายๆเรื่องเกือบจะทุกเรื่องนะคะแล้วก็นัทก็เชื่อว่าเราก็เป็นเพื่อนกันอย่างนี้ตลอดไปแล้วก็มีอะไรเราก็ปรึกษากันแล้วก็ไม่มีอะไรมาทำลายความรักของเราได้
ครับ
อืม
ความเป็นเพื่อนของเราก็ที่คุณแอนตอบไปทั้งหมดนั้นคือสรุปหมดทุกอย่างแล้วแล้วก็
ครับ
ก็ก็รักเพื่อนคนนี้มากค่ะ
ครับผมตอนนี้พูดถึงคุณแม่บ้างดีกว่า
ครับ
ตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ คุณแม่นัท
ก็ ก็ยังรักษาตัวอยู่ที่ศิริราชนะคะ
ครับ
ครับ
ว่าคุณแม่เป็นเอ่อโรคโรค เอ แอล เอส กล้ามเนื้ออ่อนแรงที่
ตอนนี้คุณแม่ยังอาอาการยังไงแค่ไหนแล้วครับ
ขยับ ก็คือขยับตัว
ที่บอกอ่อนแรงลงตอนนี้ดีขึ้นไหมฮะ
ก็ขยับตัวไม่ได้นะคะคือได้นิดหน่อยอย่างมือเนี่ยเมื่อก่อนเขียนหนังสือได้อะไรได้ตอนนี้ก็วางไว้เฉยๆแต่
อ๋อเหรอฮะ
อืม
นอนอยู่บนเตียงใช่ไหมฮะ
ว่าถ้าเกิดใช่แต่ถ้าเกิดถามแม่แม่ถ้าใช่ลอง scratch แผ่นหน่อยสิเขาก็จะแหม
สแกนแผ่นอ่า
scratch เนี่ย scratch ประมาณนี้เขาก็จะมันไถๆไปอย่างเงี้ย
อ๋อ อ่า ว่า
ก็รู้แล้วว่าเขาเขาเขามีการตอบรับแล้วก็
เข้า
ครับ
สามารถขยับได้นิดหน่อย
มองเราไหมฮะ
มองค่ะรู้เรื่องมอง
อ๋อมองอยู่
มอง
คือใช้การคุยสนทนาโดยการกระพริบตาสมมุตินัทพูดว่าตอนนี้รู้สึกยังไงอยู่ร้อนไหมเขาก็ไม่ตอบหรือว่าต้องการอะไรเปิดแอร์ไหมเปิดพัดลมถ้าใช่เขาก็จะกระพริบตาอย่างเงี้ยเขาก็
ยิ้ม
อืม
จะบอกในการกระพริบตาเราก็จะเราก็จะทำตามที่เขาบอก
พอเริ่มรู้ว่าอาการคุณแม่เป็นอย่างนี้นี่ มันมันมันตกอยู่ในความรู้สึกแบบใจหายอยู่นานแค่ไหนครับสำหรับเรา
อืมมันก็ช่วงที่ที่เขาเป็นค่อยๆเป็นเยอะอะค่ะก่อนที่จะมา
ฮะ
มันไม่ได้อยู่อยู่ดีพลิกไปเลย
เป็นเยอะ ไม่ได้อยู่ดีแล้วเขาพลิกนะมันเราเราเรียนรู้กันไปเรื่อยๆแล้วมันมีช่วงปลายปีที่แล้วคือธันวาปีที่แล้วเนี่ย
อ๋อ หนักสุดใช่ไหมฮะ
คือคุณแม่จะทรุดเลยก็คือหายใจเองไม่ได้ต้องใช้กล้ามเนื้อหัวใจมันถูกทำลายเพราะกล้ามเนื้อทุกส่วนเนี่ยถูกทำลาย
อืม โอ้ครับ อืม
ไปด้วยด้วยอะไรไม่ทราบเพราะเป็นโรคที่ยังวิจัยกันอยู่ยังไม่ยังหาข้อสรุปไม่
ครับ
อืม
ได้ยังยังหาทางรักษากันอยู่เป็น case study อยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่คุณแม่หายใจเองไม่ได้มันต้องใช้ออกซิเจนในการหายใจแล้ว
อืม อืม
อืม
ต้องเปลี่ยนเป็นใช้เครื่องช่วยแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะในการช่วยเรื่องกล้ามเนื้อหัวใจตอนนั้นเป็นช่วงที่เราเราเครียดมากว่าคุณแม่จะเป็นยังไงแต่ตอนนี้คุณแม่ดีขึ้นเรื่อยๆค่อยๆดีขึ้นจากมกรามาเนี่ยก็เริ่ม
อืม อืม อืม
stable คือคงที่แล้วเราก็ทุกวันที่เราเข้าไปหาเขาก็คือเรามีความสุขที่จะไปนะก็เปิดประตูไปอย่างแบบแม่หวัดดีเป็น
อ่า
ฮัลโหล
ไงแล้วก็ไ
อ่ะ
อืม
ปนัวเนียไปแกล้งเขาไปบีบไปนวดไปเล่นตึงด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 ึงแบบทำให้เขาตลกอะไปเต้นตลกให้เขาดูบางทีก็เขาก็เริ่มชินเริ่มเริ่ม
อ๋อ เออ อ่า
เริ่มไม่หัวเราะ
เบื่อเริ่มไม่ขำแล้ว
เอ
ไม่มีมุกใหม่ๆมาลืออะไรเงี้ยคือแบบเออแล้วพี่คุณแม่ก็จะฟังเพลงพี่ก๊อตอะไรอย่างเงี้ยก็จะเปิดเพลงนัทเปิดเพลงคนนั้นคนนี้พี่เบิร์ดเปิดเพลงมอสเปิด
อ๋อ ครับ
อือฮึ
เพลงแบบ พวกพวกเราเนี่ยแหละอะไรอย่างเงี้ยค่ะให้
อืม
ครับ
เขาฟัง
มีวันไหนหรือว่าช่วง เอ่อ แวบหนึ่งเนี่ยคิดไหมว่าอยากจะให้แม่กลับมาเป็นเหมือนเดิม
อ๋อแน่นอนค่ะคิดอยู่ตลอดเวลา
อืม
คิดอยู่ตลอดเวลาแต่ว่าทุกอย่างมันต้องอยู่ในพื้นฐานของความเป็นจริงนะเราต้องอยู่ในโลกของความเป็นจริงว่าเอออะไรจะเกิดก็เกิดคือ หายไม่หายนัทไม่รู้นัทแค่อยู่กับปัจจุบันอยู่กับเขาให้ดีที่สุดทำหน้าที่ลูก
อืม อืม
ครับ
ที่ปฏิบัติต่อแม่ให้ดีให้เขามีความสุขให้เขายิ้มมีปัญหาแล้วก็แก้แก้กันไปตามณเวลานั้นขณะนั้น
อืม อืม อืม
คือจะแบบคือจะไม่คิดอะไรที่ไกลเกินไปอยู่กับโลกปัจจุบันค่ะ
อ่ะพวกเรานะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้คุณแม่น้องนัทนะครับ
ครับ
นะครับเอ่อมีปาฏิหาริย์แบบเพลงของพี่ทรงสิทธิ์เนี่ย
อืม
นะหายวันหายคืนแบบดีขึ้นดีขึ้นนะแล้ว
ครับ
ครับ
ทางทางแพทย์เนี่ยค้นพบในการรักษา
ใช่ เพราะว่าโรคนี้จริงๆ
และทำให้คุณแม่กลับมา
ไม่ได้มีคุณแม่มีอีกเยอะหลายคนนะคะเด็กสิบขวบก็เป็นกัน
ครับ
คือแบบว่า
อืมอ๋อครับ
ยังไม่รู้สาเหตุแล้วก็เป็นกันหลายคนบางคนเข้าใจว่าเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นโรคที่แบบ
กล้ามเนื้ออ่อนแรง นะ
เป็นกันเยอะนะคะในในในประเทศไทยก็เริ่มเป็นกันแล้ว
เราก็ยังไม่รู้ว่ามันเกิดจากอะไรด้วยป้องกันยังไงไม่รู้
ใช่ยังไม่รู้ยังมาจากไวรัสตัวไหนหรือมาจากอะไรยังไงเพราะฉะนั้นก็ก็อยากจะฝากให้ทุกคนรักษาสุขภาพแล้วก็ดูแลซึ่งกันและกันให้
อืม
ครับอืม
ดีๆอย่ารอให้มันผ่านไปแล้วแล้วมานั่งเสียใจทีหลังนัท นัทจะไม่มีวันรู้สึกอย่างนั้นเพราะนัทที่ผ่านมานัทเชื่อว่านัททำได้ดีที่สุดแล้วคือแบบเราเราต้องต้องต้องดูแลกันแบบอย่างนี้ทุกวันนะคะไม่ใช่ว่า
อืม
ทำบ้างไม่ทำบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อื
อืมครับผม
มเป็นข้อคิดดีๆนะครับจากลูกกตัญญูปีนี้
ครับ มาถึง Beautiful Love มั้งครับ ก็คงไม่แน่นอนผมคงต้องถาม ลูกผู้ชายชื่อเต๋าครับ <laughs> ว่า
ใช่ไหมคะ
ตอนนี้ความสัมพันธ์เป็นยังไงครับคือ ก็มีข่าวนู่นข่าวนี่อะไรอย่างเงี้ยว่าจะแต่งงแต่งงานอะไรอย่างเงี้ยครับครับ
อื มจะแต่งงานกันอีกรอบ ไม่แต่งหรอก <laughs> พอเถอะ <laughs> คือนั่นคือจริงๆนะกับคุณเต๋าเนี่ยเป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อนกันจริงๆแล้วก็เป็นเพื่อนกันตลอดไปแน่นอนเพราะว่าเราเริ่มจากความเป็นเพื่อนแล้วเราก็พัฒนาโอเคจนเหตุการณ์มันผ่านไปละนี่คือเรื่องเก่าเราเราเราไม่พูดถึงละคือ
ครับ
ครับ
มันจบแล้วก็คือจบแต่คราวนี้เนี่ยนัทเป็นคนที่ว่ามองมุมว่านัทเลือกจำในสิ่งที่ดีบางคนมองว่าเอ๊ะทำไมเป็นแต่งงานกันอย่างนี้เป็นเพื่อนกันได้เหรอจะเป็นเพื่อนกันได้ไง
ครับ
ทำไมจะไม่ได้คะเพราะว่าเราเลือกที่จะจำในสิ่งที่ดีของเขาเลือกจำเหตุการณ์หรือความดีที่มีต่อกันเนี่ยมันก็ทำให้เราแบบมันมีตั้งเยอะแยะพอเรา
อืม
ครับ
เลือกจำเราก็เป็นเพื่อนกับเขาได้
อืม
แล้วก็คิดว่าหยุดความสัมพันธ์ไว้ที่เพื่อน แล้วก็มันก็ดีแล้วเราเราแฮปปี้กับตรงนี้แล้วค่ะ
ครับ ผ่านมาเจอประสบการณ์มาเยอะ
อืม
แล้วตอนนี้มุมมุมมองของของความรัก beautiful love บ้าง เปลี่ยนแปลงไปจากแต่ก่อนไหมครับ
มันก็มีบ้างนิดหน่อยนะจริงๆแล้วหลักจริงๆก็ยังรู้สึกว่าความรักเป็นสิ่งที่ดีนะเป็นสิ่งที่งดงามแต่ว่าณเวลานี้เนี่ยนัทเองก็ไม่ได้ว่าแบบเปิดซะทีเดียวแล้วก็ไม่ได้ปิดคือก็เฉยๆชิลๆกับมันแล้วก็
ครับ
เล็กๆลึกๆก็มีความเหงาแต่ก็มี
เหมือนเพลงหรือเปล่าเหมือนเพลงอ่ะ
ใช่แต่มันก็มีความกลัวหน่อยๆเออก็ต้องใช้เวลากับมันนะคะไม่ได้แบบปุ๊บปั๊บรับโชคอะไรอย่างเงี้ย
เออความรักจะอะไรนะ
เออ
ก็เป็นคนมีมีอารมณ์ดีกับชีวิตตลอดเวลา beautiful จริงๆนะ
คำนี้ดี ถูก เอาละครับก็
ยืนยัน
แหมวันนี้มาพร้อมกับอัลบั้มด้วย
ฮะ
ครับ
ครับ
แล้วจะ ไม่ให้ฝากเรื่องของอัลบั้มก็คงกระไรอยู่นะครับ
ก็จะบอกว่ามีหลากหลายแนวนะคะคือความรักแบบ
อืม
สิบ เพลงเนี่ยคือ สิบ สไตล์เลย แล้วก็มีให้เลือกเยอะแยะมากมายนะคะ แล้วก็มีมีแนว soul มีแจ๊ส มีพ็อป มี อาร์ แอนด์ บี แล้ววิธีการร้องของนัทก็เปลี่ยนไปด้วย
ครับ
ครับ
นะคะ แล้วก็เพลงก็หลาย ๆ เพลงก็นัทเชื่อว่ามันคงจะไปตรงกับความรู้สึกของใครได้
เพราะฉะนั้นนะลองดูติดตามได้ครับ
ผมก็เป็นอัลบั้มที่น่าสนใจนะครับแน่นอนวัน
ค่ะ
ครับผม
นี้ต้องขอขอบคุณนะครับคุณนัท มีเรียเบนเนเดตตี้ครับ
ตี ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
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 มากครับ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณ
มากครับ แล้วก็แน่นอนนะครับแหมวันนี้นักร้องเสียงดี
ฮะ
มาปะทะกับหนุ่มเสียงดี
เสียงใส
ครับ
อ๋อ
อ่า
อ้าว
แน่นอนครับ
อันนี้ถูกถูก
น่าก็ต้องร้องเพลงกันหน่อยใช่ไหมฮะ
แน่นอนแน่นอนครับต้องร้องเพลงแล้วผมเนี่ยก็เลือกเพลงไว้ละ
คือเราชอบร้องเพลงกับแขกรับเชิญครับ
อ๋อดิฉัน
ครับ
ครับ
ก็ชอบค่ะ
ใช่ผม
แต่ว่าจะให้แขกรับเชิญเนี่ยเป็นคนเลือกเพลง
อื ม
Beautiful Song ของคุณนัท
อืม
ค่ะ
ชอบเพลงอะไร
โห เพลงนี้นะคะ ตรงกับ
เอาให้เอาให้ตรงกับคนที่ร่วมงานด้วยดีไหม
ก็ดีสิคะ
อ่า
แล้วก็เป็นเพลงที่นัทชอบด้วย เป็นเพลงที่ความหมายดี
นะครับ
เกี่ยวกับความรัก
ครับ ครับ
แล้วก็ feel ตอนนี้เลยทีเดียวเลย เพลงเธอคือใคร
ละ
วันนี้เราก็ต้องล่ำลากันด้วยเพลงเธอคือใครนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับกับสามหนุ่มสามมุมทูไนท์พุธหน้าสี่ทุ่มยี่สิบทางททบห้าแห่งนี้นะครับสำหรับวันนี้ราตรีสวัสดิ์ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ช่วงชีวิตที่เคยรักใคร ไม่เคยล้อเล่นกับหัวใจ แต่ว่าทุกคนเข้ามาคบกันไม่นานเขาก็ไป
แต่ละครั้งก็เคยทุ่มเท แต่สุดท้ายก็ยังเสียใจ เจ็บจนคุ้นเคยแต่ไม่ชอบเลยที่ต้องไม่เหลือใคร
ดังฟ้า ที่แค่เพียงต้องการแกล้งกัน ให้ฉัน ต้องพบเจอแต่ความเจ็บช้ำใจ
จนไม่รู้ ว่ารักแท้หน้าตาเป็นเช่นไร ก็ยังไม่พบเจอใคร
ก็ยังไม่พบเจอใครที่รักกันจริงสักที
ที่รักกันจริง
จะมีไหมสักคนมาเปลี่ยนชีวิตของฉันเธอคือใคร ที่จะรักจริงไม่ทอดทิ้งกันอยากจะรู้จะมีไหมสักใจจะได้เจอเธออยากรู้เธอคือใคร
ที่จะเป็น
รักสุดท้าย ของฉันจริงๆสักที